สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Black Book ขอเสนอ แกะรอยฆาตกร โดยคุณปฏิวัติพัฒนาภูมิชัย เป็นหนังสือที่จะพาเราย้อนรอยคดีฆาตกรรมต่างๆ ที่เป็นคดีระดับโลก โดยเรื่องแรกที่เราจะมาอ่านให้ฟังคือ ชายจากขุมนรก เอ๊ดเกน หรือเอ๊ดกีน เข้าใจว่าวันเวลาที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ คนอเมริกันรุ่นใหม่ทั้งหลาย อาจจะลืมเลือนชื่อของเอ๊ดเกน หรือเอ็ดกีนกันไปแล้ว แต่เชื่อแน่ว่าถ้าหากไปถามผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป คนส่วนมากคงจะอดเสียวสันหลังวาบไม่ได้ เพราะชายจากนรกคนนี้ เขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ชายวิกลจริต ผู้ดำรงชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในบ้านไร่ที่แวดล้อมไปด้วยชิ้นส่วนของศพ กำเนิดวิถาน เอ๊ดเกน ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ที่ลาครอส วิสคอนซิน แต่ต่อมาครอบครัวของเขาก็ได้อพยพไปอยู่ที่ฟาร์มนอกเมืองเพลนฟิลด์ หากหมดงานในฟาร์ม ผู้เป็นพ่อของเขาจะฟอกหนังและเป็นช่างไม้ ส่วนผู้เป็นมารดานั้นกลับเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือทุกคนในครอบครัว เป็นหินประสาทศาสตร์ที่ขึ้นกล่าวเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเซ็กส์ เธอจะยัดเยียดคำพูดใส่หัวสมองของลูกชายทั้งสองว่า เซ็กส์มันเป็นเรื่องสกปรก โสมม น่ารังเกียจ แต่ทว่าเอ็ดกลับพบว่าแม่ของตัวเองนั่นแหละที่หมกมุ่นอยู่กับการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง พ่อของเอ็ดเสียชีวิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อีก สี่ ปีต่อมาเฮนรี่ผู้เป็นพี่ชายก็จากไปอีกคน ส่วนแม่ของเขาก็ตรอมใจตายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จากนั้นเอ็ดผู้โดดเดี่ยวได้เก็บศพแม่เอาไว้ในห้องนอนของเธอ แล้วจัดแจงตอกตะปูปิดตาย และแต่งบ้านใหม่ตามสไตล์วิถานของเขาเอง ในวัยเด็กหลายครั้งที่เอ็ดรู้สึกรังเกียจอวัยวะเพศชายของตนเองอย่างมาก จนเขาอยากจะตัดมันทิ้งวันละหลายหน ปมทางใจที่แม่ของเขาเป็นผู้หล่อหลอมทำให้เขารู้สึกไม่พึงพอใจในเพศที่ถือกำเนิด ว่ากันว่าเอ็ดอยากเป็นผู้หญิง ชำแหละศพ ตกแต่งบ้านทำชุดหนัง เขาเชื่อฝังใจอยู่เสมอว่าชีวิตของเขาอยู่ในสายตาของแม่ตลอดเวลา แม้ว่าเธอจากไปแล้ว แต่เธอยังคงเฝ้ามองเขาอยู่อย่างเงียบๆ ซึ่งภายหลังจากถูกจับกุม เขาบอกกับตำรวจว่าเสียงของแม่ก้องอยู่ในหู สั่งให้เขาทำสิ่งวิปริตต่างๆ นอกจากจะปิดตายห้องของแม่แล้ว เขาทำเหมือนกันกับอีก สี่ถึงห้า ห้องข้างบน โดยอาศัยอยู่แต่ในห้องใต้หลังคาเหนือห้องครัว ขณะเดียวกันนั้น เขาก็เริ่มสนใจในสรีระของผู้หญิง โดยการหาตำราทางการแพทย์ หนังสือต่างๆ ตลอดจนนวนิยายสยองขวัญ และลัทธินาซีมาเติมเต็ม และแฟรงค์พบศพไร้ศีรษะของเบอร์นิช ถูกเกี่ยวด้วยตะขอแขวนไว้ในโรงเก็บของข้างๆบ้าน สภาพศพไม่ต่างอะไรกับกวางที่ถูกผ่าตั้งแต่ใต้คอ จนถึงอวัยวะเพศ ตับไตไส้พุง และอวัยวะเพศหายไป ในครัว ศีรษะของหญิงเคราะห์ร้าย ถูกร้อยด้วยเชือกผ่านหูข้างหนึ่ง ทะลุไปอีกข้าง แขวนไว้ต่างของแต่งบ้าน หัวใจอยู่ในกระทะบนเตาอบ อวัยวะอื่นๆ ถูกใส่ไว้ในลังเก่าๆ ซุกอยู่ที่มุมห้อง นอกไปจากนั้น ชุดหนังจากศพ และชิ้นส่วนอวัยวะของศพที่ถูกขโมยก่อนหน้านี้ ซึ่งแห้งกรัง ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ ก็ถูกพบเช่นกัน ความจริงทุกอย่างถูกเปิดเผย เอ็ดยอมรับสารภาพว่าเป็นฆาตกรฆ่าชำแหละแมรี่และเบอร์นิช รวมทั้งคดีขโมยศพจากสุสานก็คลี่คลายลง ฆาตกรผู้เสียสติ สิบหก มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ศาลตัดสินว่าเอ็ดเกนเป็นคนบ้า สิ่งที่กระทำลงไปนั้นขาดสติ เขาสารภาพว่าการได้ใส่ชุดที่ตัดเย็บขึ้นจากศพนั้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาคือแม่ที่จากไป จาก สิบห้า ศพที่พบในบ้านของเขา เอ็ดบอกต่อศาลไม่ได้ว่าเขาลงมือฆ่าไปกี่ราย หลังจากการถูกจับ ข่าวสะเทือนขวัญสั่นประสาทก็โหมกระพือไปทั่วทุกหัวระแหง นิตยสารไลฟ์และไทม์พร้อมใจกันลงเรื่องของเขา และโปรยปกว่า House of Horror ต่อจากนั้นผู้พิพากษาส่งตัวของเขาไปบำบัดอาการทางจิต ยังโรงพยาบาลโวพัน วิสคอนซิน สิบ ปีในโรงพยาบาล อาการวิปริตของเขาก็ยังไม่ดีขึ้น กลางเดือนพฤศจิกายน คศ หนึ่งเก้าหกแปด เขาถูกนำตัวมาขึ้นศาลตัดสิน ผู้พิพากษาโรเบิร์ต กอมา ตัดสินว่าเอ็ดมีความผิดแต่เป็นผู้วิกลจริต เขาถูกส่งไปรักษาต่อที่สถาบันจิตประสาทเมนโดธา ในบั้นปลายชีวิต เจ้าหน้าที่ที่เคยอยู่ที่นั่นบอกว่า เขาคือชายชราผู้ไร้เขี้ยวเล็บ สุภาพและอ่อนโยน เอ็ดจบชีวิตลงด้วยอาการหัวใจล้มเหลวในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี แต่เรื่องราวความวิปริตของเขาก็ยังถูกเล่าขานไม่รู้จบ